วิธีสมัคร mymo แอปธนาคารออมสิน เพื่อใช้งานออนไลน์ทำให้ดูทำตามได้เลย
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะสมัคร mymo เนี่ยเพื่อใช้งานของธนาคารออมสินนะ ให้เราเนี่ยไปเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีบัญชีธนาคารออมสินเนี่ยใช้งานแอปไม่ได้เลยสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารออมสินแล้วนะ ก็ต้องไปธนาคารออมสินอยู่ดีนะครับ เพื่อไปแจ้งเขาว่าเราเนี่ยจะเปิดใช้งานแอป mymo นะ นอกจากว่าคุณมีบัตรเดบิตของธนาคารออมสินเนี่ย คุณจะสามารถเปิดใช้งานแอป mymo ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปธนาคาร หลังจากที่เปิดบัญชีธนาคารแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ย โหลดแอป mymo มาจาก Play Store หรือ App Store เลยนะครับ ก่อนเข้าแอปเนี่ยให้เราปิด Wi-Fi แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนให้เรียบร้อยด้วยนะ กดเลือกภาษาผมใช้ภาษาไทยเลยกันนะครับ จะได้เข้าใจกันตรงกันนะ หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขเนี่ยอ่านให้หมดแล้วกดติ๊กถูกตรงข้าพเจ้าอ่านและยอมรับในข้อกำหนดและเงื่อนไข การให้บริการ แล้วก็กดยอมรับใส่เลขที่บัตรประชาชนลงไป จากนั้นก็กดถัดไป จากนั้น mymo เนี่ยก็จะส่งรหัส OTP ไปที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนเอาไว้ตอนที่เราเปิดบัญชีธนาคารออมสิน ก็ให้เอาเลข OTP เนี้ยมาใส่ในช่องให้เรียบร้อย หน้าต่อมาก็ให้กำหนด PIN code เพื่อเข้าใช้งานหรือ PIN นั่นแหละ ซึ่งทำ2รอบนะครับเพื่อยืนยันนะ ก็เพื่อกดผิด ก็จะลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยแอปก็จะพากลับมาที่หน้าแรกอีกทีนึงให้เราใส่ PIN code เนี่ย6ตัวที่เราทำไว้เพื่อเข้าระบบได้เลย เมื่อเข้าระบบครั้งแรกแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะมีแนะนำด้วยนะว่าทำอะไรได้บ้างนะ อ่านเล่นๆก็ดีนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้แอป mymo แอปของธนาคารออมสินได้แล้วนะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับ สามารถดูได้ใน playlist หรือว่าไปดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ดูนะครับ ถ้าเกิดผมเห็นผมจะพยายามมาตอบแล้วกันนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย